เพื่อเป็นการทดสอบสมรรถนะของรถมิตซู โอ้โห มิตซูนี่มันสุดยอดจริงนะครับรถครูเต่า ไม่มีปัญหานะครับขับได้หมดอะในนงในน้ำ สนามอื่นไม่มีสอนนะครับมีที่นี่ที่เดียวครับ โดยครูเต่านะครับ สอนขับลุยน้ำนะครับขับบนบกฝนตกแดดออก สอนหมดครับ เข้าขวาชิดซ้ายนะครับหลักการนะครับให้สัญญาณไฟถูกต้อง ผู้ถ่ายก็ลุยน้ำไปด้วย 14 นาฬิกาของวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ พุทธศักราช 2556 นะครับ เดินหน้าก็เดินไปถอยหลังก็ถอยไปนะครับ รถพันแกร่งรถพันอึดนะมิตซูบิชิ สวยงามครับ คลื่นทะเลนะครับ